สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะไปเล่นด่านอัปเดตในเกม Shizu Maze กันนะครับ ก็คือ The April Event ครับผม ตอนนี้เขาได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราโหลดสักครู่นะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น dungeon แรกครับผม เขาก็จะมีการอัปเดตในเรื่องการ pattern ของตัวละครนะครับ มันจะวนกลับได้รอบนี้ Okay, let's go ปึ๊บไปซ้ายก่อน step แรก แล้วก็ล่อมาขอบๆเลยนะ มา เตรียมพร้อมปึ๊บ จูไปเลย แล้วชิดขอบไว้ ชิดขอบไว้นะครับ ให้ศัตรูมันติด เพราะว่าถ้าเรามาตรงๆ มีโอกาสที่จะโจมตีทะลุถังขยะเข้ามาได้ อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว จากนั้นก็ให้ศัตรูไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ เกมอาจจะแหลกนิดนึงครับผม ให้แสงหายไปก่อน แล้วต่อมาครับ ให้เงาหายไปเหมือนเดิมนะ เหมาไปเลยก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้เหมาไม่ได้ เหมาไม่ได้เหมาไม่ได้อ๋อมันติดมันติดโชคดีไป หรือว่าถ้าไปโดนตู้คิดว่าตัวละครเราน่าจะล่องหน ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นได้นะ โอเคเคลียร์ ไปจุดต่อไปได้เลยครับ ปึ๊บเหมือนเดิมนะครับในด่านนี้ พังไม้เข้าไปก่อน ก็จะเป็น cutscene เพิ่มขึ้นมาครับ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งตรงเลือดด้วย อันนี้น่าจะจูง่ายกว่าเวอร์ชันเก่าครับ เพราะว่าศัตรูตัวนี้เคลื่อนที่ช้าลง แต่ก็วนเก่งเหมือนเดิมนะครับ หยิบดาบ รูปภาพ กุญแจ ไม่ได้เจอกัสนานะ ohmza step ต่อไปค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากๆเลยนะครับ ผมจะให้ศัตรูไปทางซ้ายละกัน เพราะ safe zone ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์พลาดอยู่ ไปซ้ายเลยนะ เอาให้ตัวละครไปถึงโคมไฟด้านหน้า นี่ครับไปเลยครับจังหวะนี้ มายืนมุมนี้ครับ ให้ตัวละครติด แล้วก็ให้วนไปนะครับ วนไปทางอื่น เอ้า โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 เกือบครับเกือบ ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับตรงนี้ผมคิดว่า อยู่ที่มุมต่างๆ จุดอื่นก็ปกติเลยครับ สามารถวิ่งจุกได้ น่าจะทันอยู่ เข้า เกือบ หยิบปืนออกมาครับ ยิงเหมือนเดิม อ่ะ รอบนี้ผมจะใช้ทางขวาแล้วกัน มุมนี้เลย แล้วก็กระหน่ำยิงเลยครับ ถ้าคนเดียวอาจจะนานหน่อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเลยทีเดียว อันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากคุณผู้ชมนะครับ ว่าเสียงเพลงที่ตัวละครตัวนี้ร้องอยู่ มาจากในซีรีส์เรื่องหนึ่งครับผม ผมไปฟังก็พอดีนะ มีหลายเวอร์ชั่นเลย มาครับ ประมาณสามแม็กเพลินดีครับ ฟังเพลงเพลินดี นิดเดียวนิดเดียว เอาให้โดนเลยทุกดอก ยอด โอเค ไปเลยครับจังหวะนี้ เปลี่ยนเป็นตะเกียงก่อนละกัน สีดำครับ แล้วก็ไปวางทางซ้ายมือได้เลยครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็ไปทางซ้ายเลย ปึ๊บ เราโหลดสักครู่ครับ มาครับ part สอง part นี้ผมรู้สึกว่าเขาทำมาได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงบรรยากาศ แล้วก็รูปแบบการเล่นคือมันใช่เลยครับ มันโอเคเลยเพลินดีครับผม เดี๋ยวเราโหลดก่อนละกัน อันนี้คือห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ถ้าเล่นกันหลายคนครับ ถ้าเพื่อนคุณผู้ชมพลาดในด่านแรกก็สามารถมาเกิดในด่านนี้ได้นะ
Okay.
ภารกิจให้ตามหาวิญญาณผีเสื้อ ยี่สิบ อันแล้วก็ออกจากที่นี่ เป็นอันนี้ละกัน ฟึบ รอให้ศัตรูมาก่อนนะครับ มันสามารถโจมตีคุณผู้ชมได้ เหมือนมีบางอย่างอยู่ใต้น้ำครับผม ที่เขาบอก ตอนนี้อย่าลืมครับจุดเนียน เขาจะมีโฟกัสบอกไม่ต้องกลัว แล้วก็อย่าไปเหยียบกับดักหมีนะครับ stamina แป๊บหนึ่ง อู้ นี่ครับอย่าไปเหยียบเลย ต้องมองพื้นไว้ดีๆ แล้วก็มาหยิบเลื่อยตรงนี้นะครับ ไปพังประตูปึ๊บ เสานี้อีกหนึ่ง ด้านในครับอันนึงมีผีเสื้อ แล้วก็อย่าตกน้ำนะครับ ไม่งั้นจะตุยเลย อีกสองอันตรงประตูครับผม ครึ่งทางแล้ว แต่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ตะเกียงได้นะครับ เพราะว่ามันสว่างอยู่ กด อี ไปเลย ปึ๊บ ดูกันต่อโซนสอง วิ่งเกินหรือเปล่านะ แย่ละ ไม่น่าเกินไม่น่าเกิน ตรงนี้มันจะได้สิบห้าอัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครบ ระวังนะครับกับดัก โอ้ตัวละครตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์ของด่านนี้เลยครับ เป็นจุดที่พีคที่สุดเลย อลังการมาก โอ้ หยิบแผ่นไม้มา จะต้องต่อสะพานเลยนะครับ โซนนี้เคลียร์ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว ระวังตกน้ำนะครับ ถ้ามาทางผม ถ้าแบบ safe ๆก็เดินตามทางก็ได้ครับ ชาร์จพลังงานให้พร้อม แต่ผมผมจะยืนแถวนี้ครับ จะไม่โดน damage ของศัตรู กลัวอยู่นะ ตื่นเต้น ให้ศัตรูมาก่อนละกัน พอลาหางผ่านสะพานปุ๊บแล้วก็วิ่งไปเลย ต้องใช้ความเร็วนะครับ เตรียมพร้อม ไปเลย let's go ด่วนครับด่วนด่วนด่วนเดินกลางๆไว้ ทำไม่ได้อี เร็ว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 โว้ มันมาแล้ว โอ้เกือบเกือบเกือบรอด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 อยู่ มาโซนสามก็เก็บให้ครบเลยครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเนียน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับ ก็จะไปถึงทางออกพอดี เรียบร้อยครับผ่าน วาร์ปไปเลยครับฟึบ ถ้าคุณผู้ชมมาเล่นครั้งแรกก็จะได้รับเหรียญด้วยนะครับ คือเขาจะปลดล็อกให้เลย ไม่ต้องเล่นทีเดียวจบเลยนะครับ ปลดล็อกเป็นด่านๆไป ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้จังหวะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความกล้าด้วย เขาให้ตามหาวิญญาณสามสิบอัน แล้วก็นำรูปภาพมาวางนะครับ ก็จะเป็นการจบภารกิจในด่านนี้ ถ้าออกจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ไปกันเลยครับ ไม่สามารถวิ่งได้นะครับตัวละคร ไปซ้ายก่อนละกัน เสียงหัวใจเสียงหัวใจ จำเป็นมากครับ ก็จะแบบเป็นสามซอยนะครับ ซอยแรกซอยสองแล้วก็ทางขวานะครับ โว้ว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  เสียงหัวใจดังมาก ไปขวาก่อนละกัน รีบไปหลบก่อน stand by โยต้องไปเก็บรูปภาพด้วยนะครับ มาแล้วตัวสูงมาก ดูก่อนว่าวนหรือเปล่า เก็บ ปึ๊บ เก็บแล้วนะครับสิบอัน
Hello.
ขอมุมนี้ก่อนแล้วกันโรมาแล้ว อืม สับเท้าเร็วมากเอาเป็น step ที่ตัวละครไปทางขวานะครับ อย่างใกล้มากน่าจะมาแล้วล่ะ ไปเลยครับสวย step นี้เตรียมพร้อม ไปเลย น่าจะเก็บได้ทันครับจังหวะนี้ เร็วเดี๋ยวมันมา ตอนนี้มันเข้ามาได้นะครับถ้าศัตรูเห็น รีบเคลียร์เลย น่าจะอ้อมไปจุดอื่นอยู่ น่าจะครบไปแล้วล่ะ เคลียร์ นี่เป็นจุดที่ยากที่สุดของด่านนี้ โว้ กำลังอธิบายอยู่เลย ไม่รู้ว่าวนหรือเปล่าวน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 โอ้ย ถ้าเสียงมาตัวนี้สวนไปได้เลยนะ ฟังเสียงตรงนี้ดีๆ หลบก่อนหลบก่อนโอเครอดแล้ว โอ้ นี่ฟังเสียงเอาอย่างเดียวเลยครับผม เอา step เดิมเลยละกัน มีเปอร์เซ็นต์ผ่านสูงนะครับถ้าใช้ step นี้อย่าลืมเก็บรูปด้วยนะครับนี่จำเป็นมาก นี่เป็นเสียงตัวละครพูดถึงก็มาเลย ปึ๊บไปเลยครับ เคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้าย ในสุดก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาเก็บข้างนอกครับจังหวะเปอร์เซ็นต์มันมาสูงมาก เงียบนะ ไปจุดเกิด น่าจะทัน งานเข้าครับ ลืมเก็บตรงไหนแล้วนี่ ว่าข้างในตรงกลางแน่เลยตอนนี้รูปครบแล้ว เสียงกันใหม่ละ อย่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ วิ่งฝ่าไปเลยแล้วกัน safe zone safe zone safe zone โอ้โห ตะคริวกินเลยไม่เก่งมาก โอเค ไปเลย ก็จะบรรจบกันนะครับ โอ้ยจะไม่ให้ไปอีกโอ้ย ปล่อยผมนะครับ สภาพนี้เสียดายมากเลย จะชนะอยู่ข้างหน้า โอ้สำเร็จแล้ว ว้าว <laughs> ลุ้นระทึกมากช็อตนั้น เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จบอีเวนต์ April เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น map ที่ลุ้นระทึกแล้วก็สนุกมากๆทำออกมาได้ดีเลยครับ ก็รอดูกันต่อในอีเวนต์ต่อๆไปนะครับ คล้ายๆอีเวนต์มีโอนะครับ ก็จะเป็น Special Thanks ขอบคุณมากๆเลย โอเคครับ งั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ เริ่มจากตะเกียงแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นตะเกียงที่ได้มาใน part สองครับ ลักษณะก็จะเป็นตัวละครในด่านนั้นเลย แสงสว่างนั้นผมมองว่าเป็นไฟฉายนะครับ นี่ส่องไกลอยู่นะ แล้วก็อีกตะเกียงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตะเกียงเกชานะครับ ก็จะมีแอนิเมชันด้วยครับตอนพัด ในเรื่องของแสงนั้นให้ความสว่างที่กว้างมากๆเลย เป็นตะเกียงที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียว และนี่ก็คือ The April Event ครับผม คุณผู้ชมสนใจก็มาลองเล่นได้นะครับ ขอย้ำนะครับว่าอาจจะมีวันเวลาจำกัดครับผม ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม Shizu Maze นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ